คุณอยากจะเป็นสามีแบบไหน สามีภรรยาคู่หนึ่งเดินไปเที่ยวที่สวนสัตว์ในกรงของลิง ลิงคู่รักกำลังหยอกล้อกอดกันเล่นกันอย่างสนุกสนาน ภรรยาชี้ให้สามีดูพร้อมพูดว่าดูลิงคู่นี้สิ พวกเขาอ่ะเป็นคู่ที่น่ารักมากเลยเนาะ และพอทั้งสองเดินผ่านกรงสิงโต สิงโตตัวผู้นอนแยกกับสิงโตตัวเมียทำท่าไม่สนใจ ภรรยาสะกิดสามีแล้วบอกว่าดูเจ้าสิงโตตัวผู้ตัวนี้สิ น่าสงสารสิงโตตัวเมียมากเลย มีตัวผู้แบบนี้คงจะเหงาแย่ สามีได้ยินดังนั้นก็ก้มลงหยิบก้อนหินขึ้นมา แล้วก็เขวี้ยงไปให้เฉียดสิงโตตัวเมียในกรง จังหวะนั้นสิงโตตัวผู้เห็นเหตุการณ์ก็กระโดดมาข้างหน้าสิงโตตัวเมีย พร้อมกับคำรามก้องราวกับจะประกาศว่าเมียข้าใครอย่าแตะ สามียิ้มพยักหน้า พร้อมจูงมือภรรยากลับไปที่กรงลิง สามีก้มลงหยิบก้อนหินบนพื้น แล้วเขวี้ยงเข้ากรงลิงเช่นกัน แค่ก้อนหินลอยเฉียดมาใกล้ๆ ลิงตัวผู้ผลักลิงตัวเมียออกทั้งสองวิ่งกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง สามีบอกกับภรรยาว่า แม้ผมจะไม่ได้แสดงออกทางความรักได้เก่ง แต่รักของผมคือรักที่จริงใจ แม้ภาษารักของผมจะไม่ได้ตรงใจคุณ แต่เมื่อคุณตกอยู่ในอันตราย หรือต้องการความช่วยเหลือ ผมจะไม่มีวันผลักคุณออก เพราะผมยินดีที่จะปกป้องคุณ ในโลกปัจจุบันครับเพื่อนๆ เรามีรักแบบลิงๆ อยู่ในโลกโซเชียลเยอะมาก แต่น้อยคู่นักที่อยู่นอกจอแล้วจะเป็นดั่งคู่ราชสีห์ที่พร้อมจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามยาก แล้วคุณล่ะครับ คุณมีรักแบบไหนอยู่ แต่สำหรับผู้ชายยุคใหม่ คุณต้องแสดงความรักให้ได้แบบลิง และพึ่งพาได้ปกป้องเธอแบบราชสีห์นะครับ เพราะผมเชื่อว่าผู้หญิงยังไงก็ต้องการทั้งสองอย่างแน่นอน สู้ๆครับ